เหตุอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่ใช้อาวุธปืนกราดยิงภายในร้านข้าวต้มกลางตัวเมืองหาดใหญ่จนมีผู้เสียชีวิตสองคนแล้วก็บาดเจ็บอีกสามคนตอนนี้ตำรวจได้มีการตั้งสี่ข้อหาหนักค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเข้าตรวจสอบบริเวณโดยรอบของร้านข้าวต้มภาวนาถนนนวลแก้วในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสถานที่เกิดเหตุซึ่งนายอัครพลพามจำนงอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้ใช้อาวุธปืนพกสั้นไล่ยิงพนักงานเสิร์ฟและลูกค้าภายในร้านจนมีผู้บาดเจ็บสามคนและมีผู้เสียชีวิตสองคนซึ่งเป็นลูกค้าที่มารับประทานอาหารภายในร้านดังกล่าวค่ะ โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าระบุว่าก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาได้เข้ามาสั่งอาหารโดยถือสุรามานั่งดื่มด้วยแต่ระหว่างการรับประทานอาหารได้ออกไปทำธุระพนักงานในร้านไม่ทราบจึงได้ทำการเก็บโต๊ะค่ะแต่เมื่อผู้ต้องหากลับเข้ามาที่โต๊ะของตัวเองนั้นไม่เห็นอาหารแล้วก็สุราก็เลยเกิดความไม่พอใจจนมีปากเสียงกันขึ้นก่อนที่จะจ่ายเงินแล้วก็ออกจากร้านไป หลังจากนั้นค่ะประมาณห้านาทีผู้ต้องหาก็ได้กลับมาที่ร้านข้าวต้มอีกครั้งแต่ทางร้านปฏิเสธนะคะจึงได้มีปากเสียงกันขึ้นลูกค้าที่ได้นำครอบครัวมารับประทานอาหารด้วยก็ได้เข้าไปห้ามปรามก่อนที่ผู้ต้องหานั้นจะชักอาวุธปืนออกมาไล่ยิงพนักงานของร้านและลูกค้าคนดังกล่าวจนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บค่ะ ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้สั่งกำชับให้พนักงานสอบสวนเก็บรวบรวมพยานหลักฐานและสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดค่ะเนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้อุกฉกรรจ์นะคะแล้วก็สร้างความสะเทือนใจและส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ขณะที่ผู้ต้องหาได้เข้ามอบตัวแล้วค่ะพร้อมกับรับสารภาพทางเจ้าหน้าที่จึงได้ตั้งข้อหาหนักสี่ข้อหานะคะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นยิงปืนในชุมชนและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
เพราะว่าคดีนี้ นะครับอยากให้สอบสวนให้ละเอียดก่อนที่จะ พิจารณาในข้อหาต่างๆในเบื้องต้นเนี่ยผมแจ้งให้ทราบว่าแจ้งข้อหาในเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับมีอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนนะครับตัวผู้ต้องหาก็รับสารภาพตอนนี้ พยานหลักฐานกันในที่เรารวบรวมต่างๆผมเชื่อว่ามีความชัดเจน นะครับ
ส่วนอาการผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนค่ะคือนางสาวภาวนาเจ้าของร้านถูกยิงเข้าที่เบ้าตาอาการสาหัสต้องรอผ่าตัดส่วนนายสุริยาได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ